สวัสดีสมาชิกนะครับชวนชมรถสวยมือเดียวป้ายแดงเน้นใช้งานทนทานดูแลง่ายครับกับ Toyota Soluna Vios นะครับมือเดียวป้ายแดงปี 2004 ครับ 129,000 บาทนะครับบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับใครที่หารถใช้งานนะครับคันนี้สภาพสวยมากๆนะครับ1ใน100มือเดียวป้ายแดงงามๆเลยครับซื้อไปไม่ต้องเก็บซ่อมเลยครับเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นทุกจุดยางยังใหม่เลยครับนี่นะครับสีดำเงางามครับขัดเคลือบมาเรียบร้อยชุดแต่งรอบคันสภาพเดิมจากโรงงานเลยครับรถสวยสภาพนี้การันตีไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อพลิกคว่ำแน่นอนนะครับการันตีโครงสร้างครับเป็นตัวท็อปนะครับเครื่อง 1,500 ปี 2004 ครับกับ Vios ความทนทานไว้ใจได้เลยครับอะไหล่การซ่อมบำรุงดูแลก็ไม่ยากไม่แรงไม่แพงครับไปที่ไหนก็ซ่อมได้ครับและคันนี้เป็นมือเดียวใช้งาน 160,000 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับรถสวยคัดและเช็คมาอย่างดีครับไม่สวยไม่ซื้อมาส่งต่อครับฉะนั้นใครที่สนใจนะครับ 129,000 บาทราคานี้สุดคุ้มครับซื้อไปไม่ต้องเก็บซ่อมใช้งานได้ยาวๆครับรับรองเลยว่าคันนี้สภาพดีมากๆนะครับฝากให้เป็นตัวเลือกนะครับกับ 1.5S นะครับภายในสวยภายนอกเงางามเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นทุกจุดครับขับนิ่มเงียบไม่มีกระตุกไม่มีกระชากครับเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ครบจริงๆครับ Center Lock Airbag ABS Disc Brake 4 ล้อครับเรียกว่าครบเครื่องราคาเบาแถมปลอดภัยด้วยนะครับ Disc Brake 4 ล้อเลยครับเช็คชมดูรถที่มินบุรีนะครับบริการจัดส่งให้กับสมาชิกที่อยู่ต่างจังหวัดได้ทั่วไทยนะครับแอดมินดูแลให้ครับคันนี้ผมลองขับแล้วครับนิ่มเงียบเรียบใช้งานกันได้ยาวแน่นอนนะครับภายในตกแต่งลายไม้สวยๆครับเบาะหนังเรียกว่าใหม่มากๆนะครับตัวนี้ดูแลมาอย่างดีนะครับใครที่หารถใช้งานนะครับเน้นความทนทานดูแลง่ายไม่จุกจิกก็ต้องมา Vios นะครับเครื่อง 1,500 ก็เปรียบเสมือน Eco Car ได้ในระดับหนึ่งนะครับการซ่อมบำรุงดูแลยิ่งดูแลง่ายมากๆนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้รุ่นนี้นะครับภายในงามๆครับไม่เคยติดแก๊สนะครับน้ำมันล้วนเครื่อง 1,500 รถสวยสะอาดไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำครับ ใช้กันได้ยาวๆครับซื้อให้ลูกๆใช้ซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ใช้ก็ยังคุ้มค่านะครับในราคา 129,000 บาทเพียงเท่านั้นนะครับชอบใช่เจรจาต่อรองและมีบริการจัดส่งทั่วไทยด้วยครับใครอยู่ใกล้ไม่สะดวกเดินทางจริงๆแล้วคันนี้สามารถซื้อได้เลยครับเพราะว่าผมคัดแล้วเช็คแล้วด้วยครับ ซึ่งถ้าใครไม่มั่นใจนะครับดูไม่เป็นคัดไม่ได้กลัวจะโดนโกหกหมกเม็ดนะครับผมคัดมาแล้วครับเนี่ยครับภายในเรียกว่าเบาะหนังนี่ใหม่มากๆนะครับและคันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจในราคาแสนต้นได้ความทนทานสภาพคือมือเดียวป้ายแดงก็ใหม่มากๆด้วยครับไม่มีชนหนักเลยครับคันนี้ไม่มีชนเลยครับเรียกว่าใครที่สนใจนะครับใช้งานกันได้ยาวแน่เรือนไมล์ดิจิตอลแอร์ออโต้ครับ รุ่นนี้ทนทานครับสำหรับผมก็ใช้อยู่ 1 คันครับ ปี 2004 เหมือนกันครับก็บอกว่าใช้ง่ายใช้สบายดูแลไม่ยากไม่จุกจิกครับ ใช้กันได้ยาวๆ หยิบจับตอนไหนก็ไปได้ตลอดครับ รถสภาพสมบูรณ์นะครับ ขับได้ทั่วไทยครับ และที่สำคัญคันนี้งามจริงๆนะครับ ดูเบาะภายในนะครับใหม่เอี่ยมครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับ หากชอบและใช่ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินหน่อยนะครับ รถสวยสภาพดีคัดและเช็คมาเรียบร้อยนะครับ ใครที่ดูไม่เป็นคัดไม่ได้เราเช็คแล้วครับว่าของดีจริงครับ ราคานี้สภาพนี้ซื้อสภาพได้เลยครับ เดินหาเองตามท้องตลาดตามบ้านก็ไม่เจอครับ เอาเป็นว่าคันนี้สวยสภาพงามๆ1ใน100ครับ ขอบพระคุณนะครับ หวังว่าจะถูกใจชมรูปต่อได้เลยครับ